สวัสดีค่ะ พบเจอกับมิสโมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำงานของมิสโมอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะนะ เพราะว่ามื้อนี้มิสโมก็มาเฮ็ดงานแล้วมิสโมก็เบรกค่ะ เป็น break time เนาะค่ะเนาะของฝรั่งเนาะจ้ามิสโมก็เลย ขึ้นมาเบรกเนาะจ้าเนาะเบรกได้ยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะ มิสโมก็เลย พาเพื่อนๆขึ้นมากินข้าวค่ะ มากินข้าวตอนเบรกเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะว่ามิสโมได้หยังขึ้นมาแหน่ในตอนเบรกเนาะค่ะเนาะ มิสโมกับเพื่อน ก็ได้ซื้อขนมขึ้นมาค่ะ ซื้อของขึ้นมาเพราะว่ามิสโมเฮ็ดงานอยู่ในห้างก็ง่ายแต่ว่าเราเราเลือกซื้อสินค้าเราเลือกซื้ออาหารได้เนาะค่ะเราบ่ต้องห่อข้าวมาจากบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าอาหารอยู่นี่ก็ค่อนข้างที่ราคาบ่ค่อยแพงปานใดเนาะค่ะ จั่งแซนด์วิชจั่งซี้ก็กล่องละสี่สิบบาทจั่งซี้ห้าสิบบาทจั่งซี้จ้ะ โอเคค่ะ มารับชมกับมิสโมได้เลยค่ะ ว่ามิสโมเอาหยังขึ้นมาเบรกนะนะจ้ะเนาะ จ้ะ อันนี้ก็เป็นอาหารของมิสโมค่ะ นี่ก็สิ ก็เป็นไส้กรอกฝรั่งค่ะ สิเค็มๆจ้ะ อันนี้เป็นรสชาติเผ็ด นี่เป็นไส้กรอกฝรั่งจ้ะ มากับน้องเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้น้ำ
อืมน้ำ
อันนี้ต้องต้องเวฟไหม
เวฟเวฟครับพี่ อันนี้พี่เลือกเอาเลยลำไหนเอาสีไหน
อืม โอเค
เดี๋ยวหนูเอาไปเวฟก่อนเด้อ
เดี๋ยวเอามานี่ก่อนนะ น้องเพิ่นก็เลือกกินตัวนี้เนาะจ้ะ มันเป็นคล้ายๆกับสปาเกตตีจ้ะ เป็น ใส่แฮมบ่จ้ะเนี่ย
น่าจะเป็นแฮม
พนักงานก็เริ่มขึ้นมาเบรกกันแล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เป็นของมิสโมจ้ะ เป็นแซนด์วิช แซนด์วิชไก่
สีระเบิดของมันจะระเบิด
แกะเอาออกมาไหมครับ
ฮะ
เอาออกมาไหม แกะกล่องออกมาไหม หรือว่าไม่แกะกล่อง
ไม่พี่ ไม่เกี่ยว
มันไม่ระเบิดนะ
ไม่หรอกพี่
อันนี้ก็เป็นอาหารของมิสโมจ้ะ แซนด์วิชไก่ มาคนละครึ่งมา
เอาเลยพี่
ลองคนละครึ่งมา
เอาเลยครับ อ่ะ
ก็เป็นน้ำ
หนูเอาสีสีไหนพี่อยากได้สีไหน
เออน้ำ แล้วแต่ครับ
หนูเอาสีส้มนะ
มันก็เป็น orange juice ธรรมดานี่
ไม่มันเป็นน้ำผักรวมมันมีน้ำผักรวมสองอย่างมันเป็นสมูทตี้
น้ำผลไม้อยู่ต่างประเทศอยู่ประจังอาทิเช่นประเทศฝรั่งเศสนี่จ้ะมีคุณภาพสูงเนาะค่ะเนาะ
ฮะ ฮะ
คือแบบมีน้ำผลไม้น้ำนั่นน้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ หลายหลากหลาย หลากหลายให้เลือก
หนูก้มจุบปุ่ม
ค่ะ กี่นาที
สามสามนาที
นี่จ้ะเป็นแซนด์วิชของมิสโม มากินแซนด์วิชกับมิสโมจ้ะ ปานเปิดเลย ลองดู
ทำเฮีย นี่คือแฮม
Goûtez
ฮะ
Goûtez un petit peu. C'est bon.
อร่อยครับ
<laughs>
ครับ
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่กินหรอกไม่
แน่ใจนะ
ไม่มี
ไม่มีสามสิบเจ็ดสิบนะ
ไม่มีไม่มี
<laughs>
ไม่ติดแน่นอน มันติดแค่เครื่องเครื่องดื่มอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่แกนั่นเนี่ย
ไม่ อ๋อทำติดตัวติดไม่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 
<laughs> โอเคก็เว้าหยอกกันไปซั่นล่ะจ้าว่าเห็นน้องเพิ่นอยู่ใน YouTube ของ Miss Mo นี่เพิ่นสิเอาลิขสิทธิ์นำบ่จ้า เดี๋ยว Miss Mo สิกินให้เบิ่งนะจ้าเนาะ อันนี้เป็นไส้กรอกจ้ะเป็นส่วนมากสิเป็นหมูจ้ะอยู่นี่ เดี๋ยว Miss Mo สิกินแบบยุคโควิดให้เบิ่งนะจ้าเนาะเราก็ต้องแบบ เปิดจ้า เปิดอันนี้ เปิดแมสออกแล้วเราก็หยอดใส่ปากเรา แล้วเราก็ปิดไว้คือเก่าจ้ะ กินข้าวอยู่ในยุคโควิดจ้ะ <laughs>
กินด้วยกันไหมพี่โมเอา ชิแต่แตกหักเอ้ย
คืออะไร
ทำไมรถนี้ไม่มีช้อนแถม
มีไหมล่ะ บอกแล้วอ่ะ จะเอาอะไรกินอ่ะ
น้อมเจ้าหน้ามีช้อนอยู่นะ เป็นไปได้ทำไหนวะปกติมันแถมช้อนอยู่เด้ อ๋อนี่ไงเสียตรงช่องครัวละแม่แต่น้องอี
อันตะเดีย
ซันอืม เอ้ย
เพิ่นบ่มีซ้อนจ้ะ นี่จ้ะ กินกับมิสโม อันนี้สิเผ็ดนะจ๊ะ มีไหม
กินแต่ซ้ำไหน
น้องจะเอายังไงกินอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่
อืมผ้าเขาแล้วบานด้วย อัน
พี่อย่างวะ
ซื้อมาแล้วบ่มีซ้อนจ้ะท่านผู้ชม
เออ
ไม่มีตะเกียบด้วย
ไม่มีด้วย ลงไปเอาแป๊บนึง เดี๋ยวมา
เสียเวลา
ไม่เป็นไรพี่แป๊บนึง ไม่ทันละ
อืม เพิ่นลงเปียตะเกียบจ้ะ มาจ้ะมากิน แซนด์วิชไก่กับมิสโมนะคะเนาะ อร่อยไม่อร่อยนี่แหละจ้ะชีวิตการทำงานของต่างประเทศ
Ah non, apparemment les dix c'était ravi qu'elle est à l'époque. Enfin, dix, non, parce que moi j'en ai une.
แซ่บอยู่จ้ะ ครีมซอสก็แซ่บ มาเฮ็ดงานนี่แหละจ้ะข้าวเว็น บ่ได้กินข้าวนะ พักเบรกก็กินแบบนี้จ้ะ เป็นอาหารฝรั่งเนาะค่ะเนาะ คันเมืองไทยเราก็แบบ จะกินข้าวนะจ๊ะ แต่อยู่นี่นี่กินแซนด์วิชจ้ะ อาหารกลางวันจ้ะ แซนด์วิชกับไส้กรอก แล้วก็มีน้ำจ้ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวกับมิสโมพักเบรก เดี๋ยวมิสโมก็จะลงไปเฮ็ดงานต่อจ้ะ มื้ออื่น อย. อย. ของห้างมาตรวจความสะอาดจ้ะ มิสโมก็สิพากันรื้อร้านแล้วก็เฮ็ดความสะอาดใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ หลังจากพักเบรกลงไปแล้ว โอเคค่ะ มิสโมก็สิขออนุญาตท่านผู้ชม กินอาหารว่างเนาะก่อนเนาะจ้ะเนาะ กินแซนด์วิชแล้วค่ะ กินเสร็จแล้วมิสโมก็สิลงไปค่ะ มิสโมก็สิขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วจ้า มิสโมกินข้าวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ